จริงของคุณหญิงนะ อย่างพี่เทียนเนี่ย นายแม่พยายามปกปิดความลับพี่เทียนเอาไว้เพราะกลัวคำของคนนินทา พี่เทียนถึงได้เป็นทุกข์ตั้งนาน
เพราะฉะนั้น ใครจะพูดหรือจะคิดอะไรก็เชิญเลยค่ะ หญิงขอเลิกใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองมีความสุขดีกว่า
แต่ถ้ามีใครนะมาว่าคุณหญิงแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะชกมันเอง
หญิงเองก็ด้วยค่ะ ถ้ามีใครมาว่าคุณหยางนะคะ หญิงจะจัดการมัน
<laughs> จัดการยังไง ไม่ใช่จะไปหลบในโอ่งนะ
อะไรกันสองคนนี้ ยังหาเรื่องต่อยตีคนอื่นไม่พอหรือไง นี้ ในงานแต่งน่ะ อย่าไปหาเรื่องต่อยตีกับแขกเขาอีกล่ะ
พี่เทียน เมื่อกี้ พี่พูดว่างานแต่ง หมายความว่ายังไงเหรอ
ก็หมายความว่า ท่านชายพัดพ่อของหญิง
คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง
เขายอมยกหญิงให้กับหยางแล้วไง
เทียน
กันยังไม่มากพอ
หยาง
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็เพียงเธอไม่ต้องการ
นู้น คนนู้น
ขอโทษ
ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดีคุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
เธอ มีเอาไว้ให้เธอ